ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงเอาใจช่วยแล้วก็เต็มที่อยู่เสมอกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ Workpoint ของเราเป็นสื่อกลางเป็นตัวกลาง รับของบริจาครับเงินเน่แล้วเมื่อวานนี้ค่ะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ก็มาที่ Workpoint เลยค่ะ กล่องๆที่เห็นอยู่แบบนี้คือพลาสเตอร์ใสกันน้ำ จำนวน สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ชิ้นนะคะ อ่าอันนี้ออกขออภัยไปที่กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมพี่ตู่นะอ่าขออภัยนะคะ ผ่านโครงการคนไทยช่วยคนไทยส่งใจช่วยน้ำท่วมค่ะให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศได้รับเกียรติจากนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวศกุลรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นตัวแทนรับมอบนะคะเดี๋ยวฟังหน่อยนะคะ
การสาธารณสุขและผู้บริหารกระทรวงสาธารณ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง Workpoint สนับสนุนเนี่ยก็จะได้นำลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปให้ประชาชนได้สามารถเอาไปใช้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้บาดแผลเขาสะอาดรวมทั้ง โอกาสที่จะรับเชื้อโรค น้อยลงนะครับก็เดี๋ยวเราคงเอาไปกระจายนะครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเราก็มี ที่เขาเรียกว่าศูนย์สั่งการในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาติดตามความต้องการของพื้นที่ติดตามความต้องการความเดือดร้อนของคนในพื้นที่นะครับก็เราก็คงจะได้ไปสนับสนุนในตรงส่วนที่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง Workpoint สนับสนุนเนี่ยก็จะได้นำลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไป
นี่แหละค่ะเป็นความชื่นมื่นที่ทาง Workpoint เรายินดีอย่างยิ่งที่เป็นตัวกลางนะคะ ทุกบาททุกสตางค์แปรเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆที่สามารถจะส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้และนี่พลาสเตอร์ใสกันน้ำก็จำเป็นเหมือนกันคุณผู้ชม Workpoint เราไปให้ถึงสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะนี่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ชิ้นค่ะเพื่อจะไปส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยส่วนยอดบริจาคที่พ่อแม่พี่น้องร่วมบริจาคมาทางบัญชีบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนผ่านโครงการคนไทยช่วยคนไทยส่งใจช่วยน้ำท่วมปิดรับบริจาคแล้วนะคะแต่ให้ดูยอดก่อน ยอดนี้คือเป็นยอดเมื่อวานนี้ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาอยู่ที่ สามสิบสี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาท หก สตางค์ค่ะเดี๋ยวรอสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหขอบพระคุณทุกทานน้ำใจจริงๆทางเราเองเป็นตัวกลางเพื่อจะไปจัดสรรให้กับองค์กรต่างๆนำไปซื้อข้าวของของใช้ต่างๆที่จำเป็นสู่ผู้ประสบภัยต่อไปขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ
ครับ